เอาในเช้าผมนะฮะก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันในเช้าผมรบกวนช่วยกด Subscribe Channel r b e e f Gaming ด้วยในเช้าผม Channel นี้ก็ทำเกี่ยวกับ Minecraft Pocket Edition นั่นเองนะฮะ เอาในเช้าผมนะฮะก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยในเช้าผมเนี่ยก็อยู่ผม SeeKerTV อีกแล้วนะซึ่งในวันนี้ผมจะมาแบบว่าสอนทำเอฟเฟกต์นั่นเองนะฮะหรือ trick นั่นเองในเช้าผมนะฮะก็โอเคมันคือ trick อะไรนั้นเรามาดูกันเลยนะฮะโอเคมันคือ trick เอฟเฟกต์นั่นเองนะในการตีในเช้าผมตีบล็อกมันจะมีเอฟเฟกต์สีดำออกมานั่นเองนะโอ้โหเคลียร์แม่งแหลกเกินนะโอเคนะมันเป็นอะไรที่เฟี้ยวฟ้าวมากเลยดูดิ โอ้โหนะฮะซึ่งเราตีเท่าไหร่มันก็จะออกมาเยอะเท่านั้นนั่นเองนะเราสามารถตีให้มันออกมาเรื่อยๆได้เลยนะฮะก็โอ้โหมาไปทำแบบว่าเอฟเฟกต์อะไรต่างๆนานาก็ได้อยู่นะฮะไม่รู้ว่ามันจะทำอะไรได้นะฮะ <laughs> นะก็ผมไม่รู้เหมือนกันนะมันจะทำอะไรได้นะครับนะฮะก็ดูดิ ตีได้เรื่อยๆเลยนะโอเคเราไปดูวิธีการสร้างกันเลยดีกว่านะฮะวิธีการสร้างคือเอาบล็อกอะไรมาก็ได้ในครับผมนะฮะให้เราเอาเจ้าปลาหมึกมานั่นเองนะก็ถ้าเราตีปุ๊บสังเกตได้มันจะมีหมึกออกมานั่นเองนะซึ่งเราตีมาแบบเยอะๆปุ๊บมันก็จะตายนั่นเองนะฮะซึ่ง เจ้านี่คือมันคือบั๊กนั่นเองนะฮะถ้าพูดไม่ผิดนะฮะก็ถ้าจำไม่ใช่ว่าถ้าจำถ้ามันไม่ผิดนะฮะก็โอเคให้เราวางเจ้าปลาหมึกออกไปนะฮะแล้วก็เอาเจ้าน้ำยาหายตัวน้ำปลาไปเลยนะฮะซึ่ง ตอนนี้นะมันบั๊กแล้วนะซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันบั๊กได้อย่างไรนั่นเองนะเราลองตีมันนะถ้าตีปุ๊บเห็นไหมมันจะมีเจ้าหมึกมันออกลงมาแล้วแสดงว่ามันต้องตายแล้วสิแต่มันบั๊กแต่มันไม่ตายนะเราตีมันได้เรื่อยๆเลยนะเราตีเรื่อยๆปุ๊บ ไอเอฟเฟกตรงนี้มันก็ออกมาได้เรื่อยๆเหมือนกันนะฮะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า มัน คืออะไรแต่ผมว่ามันคือบั๊กแน่นอนในเขาผมนะก็เป็นเอฟเฟกต์ นั่นเองนะเอฟเฟกต์สีดำนะไม่รู้มันจะมาทำไมนะฮะก็ไม่รู้เหมือนกันนะไม่ต้องมาถามผมนะก็สำหรับคลิปนี้นะก็ไม่มีอะไรแล้วนะไงฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะฮะเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะบ๊ายบายผมไปเจอกันใหม่คลิปหน้าในเช้าผม bye
สำหรับใครที่ดูคลิปนี้เสร็จแล้วอย่าเพิ่งรีบหนีไปไหนรบกวนช่วยกด Subscribe หรือว่ากด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนั่นเองนะครับผม